เดี๋ยวไปหาพี่จอนก่อนนะพี่จอนอยู่นั่นเห็นยังเห็นพี่จอนไหมไปดูสิ ดูสิพี่จอนทำอะไรเนี่ยพี่จอนกินข้าวอยู่นะ โอ้ อะเดิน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  พี่จอนจอน พี่จอนจอนกินข้าวยังลูก โอ้ยดูพี่จอนสิ จอนเอ้ย ไหนลูกพี่จอนอยู่ไหน พี่จอนกินข้าวอิ่มยังอิ่มแล้วเลยลูก นะกินให้อิ่มนะเนี่ยพี่จอนไปไหนมา ฮะ พี่จอนย้อนไปไหนมาไปดูซิดูซิ เบบี้ไปดูซิไหน ไหนพี่จอนกินข้าวอิ่มยัง พี่จอน เมียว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  พี่จอนไปแล้วเห็นไหม ไหน เบบี้เห็นไหมพี่จอนเข้าไปแล้ว เขาไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ย ไหน ไหนพี่จอน ไหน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 ฮะ ไหนลูก น้องวันดีอยู่ไหนไปดูซิ พี่จอนมานี่แล้วลูกมาพี่จอน นี่น้องวันดีมาแล้วน้องวันดีมาเนี่ยนะมาทางนี้ลูกน้องวันดีอยู่นี่ไหนไหนไปดูซิดูซิดูซิ ไหนไปดูซิ เออ ไปดูซิลูก พี่จอนก็กินข้าวแล้ว นั่น ใครมาลูก ไปตรงนี้ไปลูกไป ไป ไปเลย ไปแม่พาไปมานี่ไปนี่มานี่บีมานี่เลยลูก เอ้ย บีมานี่มานี่ บีมา มาหาน้องวันดีเร็วๆเนี่ยน้องวันดีอยู่นี่จะไปไหม ไม่ไป ล่ะ ไม่ไปหาน้องวันดี ใช่ไหม เนี่ยเฮ้ยนี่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 บีบีบีนี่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 ไปเร็ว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 นี่นี่ไง ชะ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  ไหนไหนไปดูสิ <coughs> ไปลูกไปเดิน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  ไหนไปเดินไปลูกไป มา ไม่ได้ลูกไม่ได้ นั่น ไป ไหนน้องวันดีอยู่ไหนลูก เดี๋ยวพี่เห็นน้องวันดีไหม ไม่เห็น เหรอ ไปดูสิไหนไหนไหนไปไปเดินเดินเดินเดี๋ยวแม่เปิดออก เออไหนน้องวันดีอยู่ไหนดูสิ ดูสิเขามายัง เฮ้ยน้องวันดี ไหน ไหนเขาอยู่ไหนลูก โอ้ยดู ดู ไหนน้องวันดีอยู่ไหน ลูกจะไปไหน ไม่ไปตรงนี้ไม่ไป ไหนลูก ไหน ให้แม่ดูสิ นี่ไง อ่ะ เล่น เล่น ใครอะ ใครนะลูก ชอบมาก ขี้ดินอะ ชอบมาก บีบีชอบขี้ดินเหรอลูก ไหน น้องวันดีอยู่ไหนคะ น้องวันดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะคะ ไหน